ลั่นลั่นดันทุกเกียร์อีกแล้วครับผม กับหนุ่มสายใต้นะครับคันนี้พัทลุง สวัสดีครับผม
ครับ
ผมเอ็ดดี้นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพี่พรชัยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาทำความรู้จักพี่พรชัยนิดนึงว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับพี่พรชัยอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่พัทลุงครับ
อยู่พัทลุงนะครับเป็นหนุ่มใต้เนาะครับผมพี่พรชัยเจอผมช่องทางไหนเอ่ย
ครับ ครับ YouTube ครับ YouTube
เจอช่องทาง YouTube ก่อนเนาะ
ครับ
ดูอยู่นานไหมพี่
ดูแป๊บเดียวครับ
ดูแป๊บเดียวตัดสินใจเลยเนาะ
ตัดสินใจเลย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ก็คือผมส่งไปหลายคันแล้วเนาะก็มีตังที่หนึ่งแล้วก็มีภูเก็ตที่หนึ่งนะแล้วนี่ของพี่ก็พัทลุงนะครับผม ก่อนจัดไฟแนนซ์ผมได้เก็บเงินจองพี่ไหม
ไม่ได้เก็บครับ
ไม่ได้เก็บก็คือให้ไฟแนนซ์เนี่ยก็แค่ถ่ายบัตรประชาชนใบเดียว
ครับ
แล้วก็ให้ไฟแนนซ์เนี่ยวิ่งไปทำเอกสารถึงบ้านเลยถูกไหมครับผม
ครับ ครับผม
พอเรื่องผ่านเสร็จแล้วก็ ค่อยโอนจองเข้าบริษัทเนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็เงินอีกก้อนหนึ่งก็คือมาจ่ายวันรับรถวันนี้
ครับผม
ยังไงผมขอบคุณพี่พรชัยมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> นี่ฮะพี่พรชัยนะครับผม นี่ดูรถ นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวก็กลับใต้กันวันนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมขออนุญาตไปส่งรถก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับรถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่เอ็ดดี้อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันเช้าๆอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ผมจะทำการส่งมอบรถนะครับกับคันนี้ครับกับกระบะแคป LDA สีบรอนซ์เงินนะครับผม กับคันนี้นะครับเดินทางมาจากไหน ก็คือเดินทางมาจากสายใต้นะครับผมจากพัทลุงนะเดี๋ยวไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้นะครับมาพบกับพี่เอ็ดดี้อีกแล้วนะครับกับ Isuzu No.1 นะครับผมนี่ฮะ กับคันนี้นะครับผม เป็นกระบะแคป LDA นะครับสีบรอนซ์เงินนะ ลูกค้าเดินทางมาจากใต้นะครับผมเดินจากพัทลุงนะครับผมคันนี้นะ นี่ฮะกับสีบรอนซ์เงิน แบบนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวพาไปชมรีวิวดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม กับตัวนี้นะครับผม กับตัวนี้นะครับผม เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็จะมีไฟ daylight ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ ตัวนี้จะมีในส่วนของสปอตไลท์ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัว LDA สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็นี่ครับดูด้านข้างนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมสเปคล้อว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ฮะ กับตัวนี้นะครับ เป็นล้อ RPF1 นะครับผมลงยาง 2 3 5 4 5 18 นะครับผมกับฝาน้ำเงินน็อตล้อน้ำเงินแล้วก็ปั๊มคาลิเปอร์น้ำเงินนะครับ นี่ฮะตัวนี้เนี่ยใส่ strut ปรับเกลียวนะ เราไม่ได้ตัดต่อเราไม่ได้ ตัดสปริงหรืออะไรนะครับผมถ้าวันหนึ่งลูกค้าอยากยกขึ้นก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะ โหลดหน้า 2 นิ้วนะครับโหลดหน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะครับผมแบบนี้นะเดี๋ยวพาชมสเปคด้านหลังนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับนี่ฮะ กับตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ RPF1 นะครับผมข้างหลังเป็น 2 6 5 40 18 นะครับ2 5 40 18 นะครับผมแล้วก็ ไปชมด้านหลังดีกว่าว่าตัวนี้ใส่อะไรมาบ้างนะครับผม มี2 6 5 40 18 หน้า 2 3 5 4 5 18 นะครับผมมันจะถึงจะรับกันนะนี่ฮะตัวนี้ใส่ยางตัวนี้จะนุ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมยางตัวนี้ใส่นุ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยจะใส่ครับหลบป้ายทะเบียนให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ท่อเนี่ยเดินมาจากคอมาเลยครับผมเป็นท่อไดนะท่อปลายไดทั้งเส้นนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับท่อปลายไดทั้งเส้นนะครับผม แล้วก็นี่ฮะตัวนี้เป็นงานไดแท้ เป็นงานไดแท้นะครับผมไม่ใช่เป็นสติ๊กเกอร์หรือว่า เป็น งานฟิล์มนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่ฮะตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Cab LDA แบบนี้นะครับนี่เลย สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับ RPF1 นะครับผมคันนี้หนุ่มใต้นะครับผมหนุ่มใต้ก็ได้มาออกรถกับพี่เอ็ดดี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมสเปคด้านในว่าเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับตัวนี้เนี่ย ก็คือจะมีในส่วนของ นี่ฮะ กระบะแคปของเขาเปิดได้นะครับผมบางคนสอบถามเข้ามาเยอะว่าพี่ดีครับกระบะแคปเปิดได้ไหมนี่ครับผมกระบะแคปของเขาเปิดได้เนาะนี่ฮะสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมแล้วก็นี่เลยไปชมด้านในดีกว่าพี่ดีพาชมด้านในนะครับผม สำหรับตัวนี้ด้านในนะฮะ ตัวนี้เนี่ย ให้ในส่วนตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ Defi มาทั้งหมด6ตัวนะ Defi มาทั้งหมด6ตัวนะสามารถใช้งานได้จริงทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมลองเบิ้ลดูนะ เห็นไหมฮะ นี่ครับผม นี่ฮะคือ Defi ใช้งานได้จริงนะเราไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับผมก็คือใช้ปลั๊ก OBD ต่อนะครับผมเพราะบางที่เนี่ย พอเราตัดต่อสายไฟแล้วเนี่ย พวกสายไฟระบบสายไฟจะมีปัญหานะผมระบบสายไฟจะมีปัญหานะ แล้วก็นี่ฮะตัวนี้จะมีหน้าจอให้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีในส่วนของ เป่าหน้าเป่าเท้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นพัดลมแอร์นะเป็นพัดลมแอร์เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นอุณหภูมิแอร์ต่างๆนะครับผมนี่เลยครับผม แล้วก็นี่ฮะตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะ ก็คือสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในเกียร์6 speed นะครับผมเกียร์6 speed ก็คือ เวลาเข้าเกียร์ถอยครับนี่ฮะ ก็คือจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมส่วนเกียร์ถอยเนาะก็คือจะขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเดี๋ยวผมพาไปชมเนาะ นี่ครับ แล้วส่วนอีกตัวนึงคือตัวนี้นะครับเป็นกระจก นะครับผมตัวปรับกระจกต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกเด็กเนาะเป็นตัวปรับกระจกต่างๆเวลา เราล็อกเด็กปุ๊บเนี่ยกระจกฝั่งนู้นก็จะไม่สามารถเปิดลงได้นะครับผมนี่ฮะไม่สามารถเปิดลงได้นะแต่ถ้าหากว่าเรากดลงตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้ออกเนาะตัวนี้ก็สามารถกดลงได้นะครับผมเห็นไหมครับฝั่งนู้นนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ย จะมีในส่วนของ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ เดี๋ยวผมจะให้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของ Defi นะครับผมเป็นส่วนของ ตัวติดตั้ง Defi นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแปะตรงนี้ก่อนนะเพราะว่า ตรงนี้ จะเป็นในส่วนของตัวปรับ Defi นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์เวลาเรานั่งคนเยอะๆเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์จะไปอย่างตาคนข้างหน้าเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมกับตัวนี้นะนี่ฮะ ตัวนี้ครับผมกับ กระบะแคป LDA นะครับผมกับกระบะแคป LDA แบบนี้นะครับผมนี่ครับพี่เจ้าของเขาก็มารอรถอยู่แล้วเนาะ นี่ครับผม นี่ฮะกับตัวนี้กระบะแคป LDA สีบรอนซ์เงินนะครับผม ลูกค้าอยู่พัทลุงนะครับผมคราวนี้ลูกค้าอยู่ที่ไหนยังไงก็สอบถามพี่ดีเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าพี่ดีเนี่ยก็คือให้บริการไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านอยู่แล้วเนาะแล้วก็ลูกค้าเนี่ย ก็ก่อนจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เก็บเงินจองอะไรกันนะครับผมก็ จัดไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วนะครับผมก็มารับรถได้เลยนี่ฮะลูกค้าก็มารอรับรถกันอยู่นะครับผมนี่ฮะรอเลิกนะครับผมแล้วก็พี่ดีนะก็ขอฝากช่องทางการติดต่อก็เป็น EDDY NO.1 รถกระบะแต่งซิ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็ช่อง Facebook ก็เป็น number one ISUZU โปรโมชั่นนะครับผมหรือเบอร์โทรพี่ดีนะ 0993966351 นะครับผมถ้ายังไงแล้วก็โทรมาสอบถามได้เลยว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับผม ก็บางทีอยู่ต่างจังหวัดอยู่หรืออยู่ที่ไหนนะครับก็สอบถามแชทเข้ามาได้เลยว่าพี่ครับแบบนี้ผมจะจัดผ่านไหมครับหรืออะไรนะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยเนาะไม่ต้องเกรงใจนะครับผมโอเคอาจจะตอบช้าหน่อยก็โทรมาได้เลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ 39,900 บาทเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวส่งรถพร้อมๆกันดีกว่านะครับผมโอเคครับ